เรามาตามความเคลื่อนไหวข่าวสารของพ่อหลุยส์ดิอาซหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่ากลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเตรียมปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซเร็วๆนี้นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากโรสเตอร์นะครับรายงานบอกว่าพ่อของหลุยส์ดิอาซเตรียมถูกกลุ่มก่อการร้ายปล่อยตัวในเร็วๆนี้หลังจากถูกลักพาตัวในประเทศโคลัมเบีย พ่อและแม่ของหลุยส์ดิอาซถูกลักพาตัวในเขตเมืองรากัวจิรานะครับประเทศโคลัมเบียก่อนที่เซเลเนสมารูลันดาเนี่ยแม่ของเขาจะถูกปล่อยตัวออกมาไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุแต่หลุยส์มานูเอลดิอาซพ่อของเขายังหายตัวไปแบบอย่างไร้ร่องรอยนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารัฐบาลโคลัมเบียประกาศว่าพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยถูกกลุ่มกบฏฝ่ายซ้ายของกองกำลังปลดแอกประชาชนนะครับหรือว่า ELN ลักพาตัวไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหารได้สนธิกำลังในการปฏิบัติการนะครับเพื่อนำตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซกลับบ้านโดยปลอดภัยแต่เวลาผ่านไป5วันแล้วการค้นหายังไม่มีความคืบหน้าเลย ออโต้ปาติโน่ครับตัวแทนจากรัฐบาลได้ออกมายืนยันว่ากลุ่มก่อการร้าย ELN เป็นผู้ลักพาตัวและเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยจากตัวแทนของ ELN ว่าพวกเขาจะปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซโดยเร็วที่สุดท่านนี้ครับ ELN ซึ่งคาดว่าน่าจะมีสมาชิกราวๆ 2,500 คนในปัจจุบันนั้นคือกลุ่มกองโจรที่ยังคงปฏิบัติการต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดนมาอย่างต่อเนื่องนับแต่ปี 1964 โดยส่วนใหญ่จะปฏิบัติการอยู่บริเวณชายแดนที่ติดต่อกับเวเนซุเอลานะครับ หลังจากถูกช่วยเหลือนะครับแม่ของหลุยส์ดิอาซได้ร่วมเดินขบวนกับชาวเมืองนับร้อยชีวิตเพื่อเรียกร้องให้ทำการปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซพร้อมช่วยกันจุดเทียนสวดมนต์ภาวนาให้เขากลับมาอย่างปลอดภัยในเร็ววันนะครับโอ้โหก็ขอให้กลับมาโดยเร็วที่สุดสำหรับพ่อของหลุยส์ดิอาซนะครับเอาใจไปนะก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับอยากให้เหตุการณ์แบบนี้จบลงเร็วๆแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยสำหรับพ่อของหลุยส์ดิอาซนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอ้หลายคนกำลังรอดูอยู่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปครับเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากๆเลยครับต้องรอดูเอาใจช่วยครับให้เขากลับมาอย่างปลอดภัยสำหรับพ่อของหลุยส์ดิอาซทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม